คุณอัจฉริยะเนี่ยมั่นใจว่า ดีเอสไอ เนี่ยรับคดีของน้องแตงโมเป็นคดีพิเศษอย่างแน่นอนนะครับแฉว่าบิ๊กตำรวจเนี่ยครับหน้าห้องผบ.ตร.เนี่ยประสานเคลียร์ไม่ให้เอาผิดตำรวจบางนายก็อย่างที่บอกว่าคดีของน้องแตงโมตอนนี้นะครับคดีละก็ว่ากันไปอยู่ที่ศาลจังหวัดนนท์นะครับส่วนคดีที่คุณอัจฉริยะไปฟ้องนะครับที่ DSI เนี่ยเป็นฟ้องเรื่องของว่านะครับมีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมคำว่ามีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมนี่ไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับถ้ามีการพิสูจน์ว่ามีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทุกหน่วยงานและนะครับประชาชนหรือแม้กระทั่งจำเลยหรือคนบนเรือถ้ามีการนะครับร่วมกันนะครับบิดเบือนขบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็มีความผิดตามกฎหมายด้วยซึ่งแน่นอนครับล่าสุดก็มีข้อมูลออกมานะครับว่าวันนี้ หลักฐานต่างๆเนี่ยมันอาจจะเชื่อมโยงไปถึงตำรวจนะครับหลายๆคนและอาจจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมากมายนะครับหรือเจ้าหน้าที่